สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับทุกท่านอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีตั้งจุดคัดกรองนักเรียนก่อนเข้าเรียน พร้อมเตรียมแผนผจญเหตุโดยนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกำชับคุมเข้มมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดครับ เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 19 พฤษภาคม 2565 ซึ่งเป็นการเปิดเรียนวันที่ 3 ของโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ผู้สื่อข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าได้เดินทางไปติดตามการเปิดเรียนและมาตรการต่างๆในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ของโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งเป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษา บรรยากาศด้านหน้าโรงเรียนเป็นไปอย่างคึกคัก โดยมีคณะครูร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการอำนวยความสะดวกและดูแลเรื่องความปลอดภัยการจราจรในการข้ามถนนโดยนายภาสกรปิ่นชัชวาลผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี คณะผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูบุคลากรทางการศึกษายังได้ตั้งจุดคัดกรองปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 อย่างเข้มงวด ตามนโยบายของนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ที่มีความห่วงใยถึงความปลอดภัย และป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งได้ตั้งจุดคัดกรอง เริ่มจาก ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ที่โรงเรียนได้เตรียมไว้ ต่อด้วยการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย โดยทางโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ให้ครูบุคลากรทางการศึกษาต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกคน นักเรียนสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาที่อยู่ในบริเวณโรงเรียน ผู้ปกครอง และผู้มาติดต่อราชการเข้าออกทางเดียวผ่านจุดคัดกรองของโรงเรียน และสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาที่อยู่บริเวณในโรงเรียน นักเรียนคนไหนไม่มีหน้ากากอนามัยทางโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีก็จะนำหน้ากากอนามัยมาแจกให้กับนักเรียนพร้อมให้ยืนห่างกันเป็นการเว้นระยะ โดยนายภาสกรปิ่นชัชวาลผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีเปิดเผยว่า หลังจากเปิดเรียนมายังไม่พบนักเรียนที่มีอาการใกล้เคียงกับการป่วยของโควิด -19 เพราะก่อนเปิดเรียนทางโรงเรียนได้เตรียมมาตรการต่างๆไว้เป็นอย่างดี เช่น การวางจุดคัดกรองนักเรียนทุกคนด้านหน้าโรงเรียน การให้นักเรียนล้างมือด้วยเจล ตรวจวัดอุณหภูมิ หรือตรวจวัดไข้ นักเรียนทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคนก่อนที่จะเข้าเรียนได้ และได้มีการตรวจ ATK นักเรียนก่อนการเปิดเรียนแล้ว ส่วนกิจกรรมหน้าเสาธงทั้งการเข้าแถวเคารพธงชาติ โดยทางโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ให้นักเรียนเข้าแถวเคารพธงชาติภายใต้มาตรการเว้นระยะห่าง และใช้เวลาไม่นานในการจัดกิจกรรมหน้าเสาธง เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการรวมตัวกันเป็นจำนวนมาก หลังเลิกเรียนก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิ หรือวัดไข้นักเรียนก่อนกลับบ้านด้วย จากการสังเกตของผู้สื่อข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าพบว่านักเรียนโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี ทั้งการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา รวมถึงการพกเจลหรือแอลกอฮอล์เป็นของตนเอง ทั้งนี้โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการตามแนวปฏิบัติด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัด เช่น การจัดที่นั่งให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างที่นั่ง และทางเดินอย่างน้อย 1.5 เมตร จัดให้มีการระบายอากาศภายในอาคารที่ดี มีการหมุนเวียนของอากาศอย่างเพียงพอ ทั้งในอาคารและห้องสุขา และทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศอย่างสม่ำเสมอ ดำเนินการรณรงค์เฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมโควิด -19 โดยประชาสัมพันธ์ให้ความรู้วิธีการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโควิด -19 แก่นักเรียนตลอดเวลา การปฏิบัติตามมาตรการสุขอนามัยส่วนบุคคลอย่างเข้มข้น 6 มาตรการหลัก และ 6 มาตรการเสริม ที่หน่วยงานราชการกำหนด โดยโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรียังได้เตรียมห้องพยาบาล หรือสถานที่แยกกักตัวในโรงเรียนหรือ School Isolation สำหรับรองรับเด็กป่วยโรคระบบทางเดินหายใจ แยกจากเด็กป่วยปกติ และให้ครูประจำชั้นเรียน ได้คัดกรองอาการของโรคระบบทางเดินหายใจของนักเรียน โดยสังเกตอาการผิดปกติของนักเรียน หากพบอาการป่วยเช่น ไอ มีน้ำมูก แม้ไม่มีอาการไข้ ให้งดเข้าเรียนจนกว่าจะหาย โดยนายภาสกรปิ่นชัชวาลผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี กล่าวเสริมว่า โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ที่มีนักเรียนมากกว่า 1,431 คน ที่ผ่านประเมินไทย Stop COVID Plus TSC Plus และสามารถเปิดเรียนได้แบบปกติ ส่วนรูปแบบการเรียนได้จัดรูปแบบการเรียนแบบสลับมาเรียน เพราะทางโรงเรียนต้องมีมาตรการด้านสุขอนามัยอย่างเข้มงวด ซึ่งมีการจำกัดนักเรียนให้ไม่เกิน 20 คนต่อห้อง ทางโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจึงจัดรูปแบบการเรียนแบบสลับมาเรียน หรือ เลขคู่ และเลขคี่สลับกันมาเรียนในห้องเรียนสัปดาห์เว้นสัปดาห์ ซึ่งในช่วงที่ไม่ได้เรียนในห้องเรียน ก็จะใช้วิธีการเรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอที่ครูผู้สอนจะทำขึ้น ตามตารางที่กำหนด ส่วนการรับประทานอาหารทางโรงเรียนได้ใช้การสลับกันลงมาทานอาหาร โดยให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นลงมาทานก่อน และให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายสลับลงมาทานอาหาร โดยจะมีคณะครูควบคุมอย่างใกล้ชิด ป้องกันนักเรียนพูดคุยหรือเล่นกันเกินกว่าปกติ ส่วนกรณีนักเรียนสัมผัสผู้ติดเชื้อหรือเสี่ยงสูง หากไม่มีอาการ และได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์แล้วให้นักเรียนตรวจ ATK ก่อนมาโรงเรียน และให้รีบแจ้งให้กับคุณครูประจำชั้น สำหรับการจัดแยกที่นั่งเรียน แต่หากภายหลังมีอาการไข้ไม่สบาย ให้นักเรียนหยุดเรียนทันที ซึ่งเชื่อว่าการเปิดเรียนของโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจะเป็นไปอย่างปกติ เพื่อให้นักเรียนได้กลับมาเรียนได้ที่โรงเรียน เพราะนักเรียนต้องเสียโอกาสในการเรียนมาแล้วกว่า 2 ปี นายภาสกรปิ่นชัชวาลผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวปิดท้ายครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ และนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกลเลิกกรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับ สำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวทุกท่าน สวัสดีครับ